กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะร่วมเดินเท้าไปที่อาคารรัฐสภา คัดค้านร่างกฎหมาย Entertainment Complex ย้ำสิ่งที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการคือการถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ออกไปเลย ไม่ใช่แค่เลื่อนการพิจารณาออกไปค่ะ นายพิชิตชัยมงคล แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน และนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี รวมตัวเดินเท้าไปยังหน้าอาคารรัฐสภา เพื่อแสดงท่าทีคัดค้านร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex แม้ว่านายกรัฐมนตรีจะได้แจ้งเลื่อนการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรออกไปแล้วก็ตาม นายพิชิตยืนยันว่าไม่ได้ต้องการให้เลื่อน เพราะเจตนาคือต้องยกเลิก ประเทศไทยกฎหมายยังอ่อนแอ หากมีคาสิโนก็จะกลายเป็นว่าสภาแห่งนี้จะฟอกธุรกิจสีดำให้เป็นสีขาว ด้านนายแพทย์วรงค์ปราศัยว่าเป้าหมายหลักในการต่อสู้ของเรา คือการยกเลิกกฎหมายเท่านั้น ฉะนั้นหากรัฐบาลยังไม่หยุดคาสิโน สุดท้ายแล้วเราคงต้องหยุดรัฐบาล การต่อสู้รอบนี้จึงเป็นรอบสุดท้ายของประชาชน
ขอให้รัฐบาลได้ ไตร่ตรองตรวจสอบ ให้ชัดเจนว่ากฎหมายฉบับนี้ มันมีผลกระทบในวงกว้างกับสังคมอย่างไร สุดท้ายนี้ เครือข่ายนักกฎหมายเพื่อสังคมขอเรียกร้องให้รัฐบาล เลิกกฎหมายฉบับนี้เพียงแต่เลิกเราไม่เอา